สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เราจะมาพา ทานข้าวต้มกุ้ยกันค่ะ ยายต้มข้าวต้มกุ้ยก่อนไปรับนิชากลับจากโรงเรียนนะคะ หอมใบเตยมากๆ วันนี้เครื่องข้าวต้มเราก็จะมาทำผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ
พริกแห้ง กระเทียม เราจะมาตำพริกแห้งกับกระเทียมกันนะคะ ผักบุ้งล้างทำความสะอาดหั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พริกแห้งกระเทียมที่เราโขลกไว้ ใส่ไปเลยนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยอันนี้กะเอาเลยค่ะ แต่ของเราก็ออกเผ็ดนิดนึงค่ะ เราจะมาปรุงเครื่องปรุงใส่ถ้วยกันก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ชิมรสชาติกันก่อนค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ วันนี้เราผัดเยอะหน่อยแล้วก็ใส่สัก สองช้อน น้ำมันหอย สองช้อนพูนๆค่ะ อย่างอื่นเราก็เติม อย่างละหน่อยนะคะ เพราะว่าเต้าเจี้ยวจะเค็มนำอยู่แล้ว ซอสฝาเขียวกับซีอิ๊วขาวไม่ต้องเต็มช้อนดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราชิมเอานะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย ช้อน สองช้อนไปเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องมันเค็ม แล้วก็ผงนัว ช้อนชาค่ะ เราก็ คนแล้วเราก็ชิม รสชาติคร่าวๆก่อนนะคะ แต่ก่อนนี้เคยเทเทเทใส่บนผักบุ้งไปเลยค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วมันจะเค็มเกินไปนะคะ เราก็ใช้วิธีการนี้ค่ะ ในการที่จะชิมรสชาติ เพื่อเป็นแนวๆไว้ก่อนนะคะ ว่าเค็มมากไหม หวานมากเกินไปหรือเปล่า แล้วก็ชิมค่ะ อันนี้น่าจะ พอดีได้แล้วค่ะ มีออกหวานเดี๋ยวน้ำตาลละลายก็รสชาติน่าจะพอดีค่ะ เราได้น้ำซอสมาแล้วนะคะ เราก็เทใส่ บนผักบุ้งที่เราเตรียมกับพริกไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมัน แค่พอดี รอให้กระทะร้อนดีนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย น้ำผักบุ้งเขาจะออกมาเองนะคะ รสชาติเข้มข้นค่ะ เค็มหวานกำลังดีค่ะ
ข้าวต้มกุ้ยในวันนี้นะคะ เราก็จะมีผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ ผักกาดกระป๋องนะคะ แล้วก็ยำหัวไชโป๊ค่ะ ยำหัวไชโป๊อันนี้เป็นไชโป๊แม่กิมฮวยนะคะ ปรุงง่ายรสชาติเขาอร่อยในตัวค่ะ เผื่อว่าใคร เจอแม่ไชโป๊แม่กิมฮวยนี่ลองลองได้นะคะ อร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็มีปลาจิ้งจ้างสามรสมาจากแม่ครัวทางใต้ที่มาผัด
ไหมลองบ้าง
ปลาหมึกให้เราดูในวันนั้นแหละค่ะ
ลองนิดนึงอร่อยนะลูก
บอกสูตรไว้แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้จะทำให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ
อันนิดนึง
อร่อยมากๆเลยนะคะ เราก็ตักกินกันสนุกสนานมากเลยค่ะ เมนูนี้ร่วมวงกันสนุกมากเลย ทานด้วยกันเครื่องเยอะ มีปลาเค็มด้วยนะคะ
กินตะเกียบได้ไหมเนี่ยสรุปเนี่ย
เดินตักข้าวกันคนละถ้วยสองถ้วยเลยค่ะ ข้าวต้มยายต้มก็ใส่ใบเตยด้วยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ของครอบครัวเราด้วยนะคะ
ข้าวต้ม อร่อยหมด
ข้าวต้มมื้อนี้อร่อยไหมคะ
หมด
อร่อยไหมคะ
สำหรับคลิปนะ
ลอง ลองทำกันดูนะคะ
ลองทำกันดูนะคะ
อร่อยมากๆค่ะ
อร่อยมากๆค่ะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มผัด
ผัดผักบุ้งไฟแดง
ผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็
ยำไชโป๊
ยำไชโป๊
ผักกาดกระป๋อง
ผักกาดกระป๋องแล้วก็ปลาเค็ม
ปลาเค็มปลาเค็ม
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ
เรายังไม่กินเหรอบอย
บ๊ายบาย